คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิตใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีดูอย่างเดียวพอนะจ๊ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ NASA หกหนึ่งเก้า เว็บไซต์เดิมพันคาสิโนออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับเว็บเดียวครบจบทุกอย่างทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตนี่ครับใครอยากสมัครไปดูในคอมเมนต์ได้เลยนะผมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วหรือจะ add ไลน์มาก่อนก็ได้นะครับที่ แอท นาซ่า หกหนึ่งเก้า เนาะมาครับคลิปนี้ เปลี่ยนบันเปลี่ยนบันเปลี่ยนบันเปลี่ยนบรรยากาศมา XO กันบ้างอะไรกัน จัดกันไปที่ไปเล่นอันนี้ดีกว่าวะตามล่าหาดวงตา Horus Eye แต่มันอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ล่างๆอันนี้ไง Horus Eye นี่ครับ ทุน ห้าพัน นะก็ เริ่มต้นกันสัก นี่แหละ หนึ่งพันหกสิบ bet ยี่สิบนี่ครับ bet น้อยก็กลัวแม่งแตกก่อน เผื่อจะแตกไม้เดียวเลิกอะไรแบบนี้ แต่อันดับแรกต้องหาดวงตาก่อนนะ ดวงตาอยู่ไหนวะ ฮัลโหลโหลโหล เอาตาไปไว้ไหนวะ เอาตาละเฮ้ย อย่าค้างดิ มาแล้วนี่ครับขอให้เป็นเลขสิบเป็นด้วงเออสิบเป็นไม้กวาดก็ยังดีวะสี่แถว แถวสุดท้ายไม่มีไม้กวาดนะเสียดาย ก็เมกาวินไปแปดร้อยเก้าสิบนะครับไม่แพงอะไรมากมาย สองรอบ ยังขาดทุนอยู่อ่ะ โอ้โหไม่มาว่ะ เสียดายนะไม้กวาดไม่เต็ม ไปต่อราคาเดิมนี่ครับ ลุย มาบ่อยๆหน่อยดิดวงตา จะงกไปไหนเนี่ย ฮัลโหล ค้างอีกแล้ว เฮ้ยมายากจังวะ ตาเว้ย โอ้โห โคตรเงียบ ดูมัน แม่งไม่มาสักรอบ เชื่อมึงเลย แปดสิบ พันหนึ่งได้แปดสิบบาทกูจะบ้า โอ้ตาครับตา เฮ้ยมึงลืมใส่มาให้กูปะเนี่ย มาแล้วโอ้โห สิบเป็นไม้กวาด โอ้หมัดกำหมัดแน่นเลยจังหวะนี้ โคตรเกลือ ดูมันดี โอ้โหแม่งมารอบเดียวแถม เกลืออีกต่างหากหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนักจริง ไปต่อ อือหือเลยไปอีกคิดดู เปลี่ยนแม่งก็เปลี่ยนกากศึกมายากอีก โอ้หยาบจริงวันนี้ มาหน่อยเฮ้ยโอ้โหเลยอีกแล้ว เฮ้ยไม่ไงมาสักรอบเลยเหรอ โอ้โหหงุดหงิดว่ะ หัวร้อนกันเลยทีเดียวเชียว สุดซอยไปพันห้านี่ครับ เป็นไปได้ไงอ่ะ ไม่มาสักรอบ มาก็เปลี่ยนกากอีกโอ้เชื่อมึงเลย เออเปลี่ยนเจเหอะขอร้อง คิว เชื่ออะไรของมึงเนี่ย โอ้โหเหงา เหงาแน่ๆ เอาหน่อยเฮ้ย ตา ดูมัน โหไม่ไงมาเลยอ่ะ เออมาแล้วคิวคิวคิว สิบโอ้กูจะบ้าตาย แกตัวสิบสิบสิบ โอเค โอ้ยเชื่อมึงแล้วไปฟาสเพย์ไปครับสิบห้ารอบ จบ <sighs> เหลือร้อยยี่สิบ ทำไมไม่เปลี่ยนเลขสิบวะ ฟรีเกม เฮ้ยแกลน โอ้ เรียบร้อยดี หมดตูด ก็ตามนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลย ไม่รอดก็คือไม่รอดแหละ ไม่เป็นไร ไว้มาแก้มือกันใหม่ครั้งหน้าครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ ส่วนใครมีเกมอะไรแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ